รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามเลขที่ออก สาม แปด สาม แปดฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามเลขที่ออกสาม แปด